อ๋อ start stream
มันจะลิงก์ให้กับหน้านี้
โดยอัตโนมัติ
ให้ครูสังเกตตรงนี้
อ๋อสีเขียว
โอเคเดี๋ยวรอสักครู่ให้มัน sync กัน
ครูเกตมันเป็นศาสตร์ที่ลึกซึ้งโคตรๆเลยอ่ะ
แล้วยังไงนี่ของครูจะเปิดยังไงตัวไหน
ของครูเป็นทำหน้าที่เป็นเหมือนวิทยากรเตรียมอะไรนะเตรียมบทเรียนสักอันหนึ่งใช่
โอเคครับหน้านี้จะมาแล้วมันจะลิงก์กับตัวโปรแกรม
เดี๋ยวครูเกตต้องเอากล้องตัวนี้ไปเสียบด้วย ใช่ปะวะไม่ใช่ดิกล้องนี้ต้องเสียบแบบนี้เออผมต้องหันกล้องนี้หาครูเกตใช่ใช่เพราะตอนนี้มันจะควบคุม
ส่วนวิทยากรก็อยู่ตรงนู้นเป็นหลัก
วิทยากรก็อยู่ตรงนู้น
เดี๋ยวลองให้ครูเกตเขาเข้าลิงก์
ครูเกตเข้าลิงก์ล่าสุดที่ส่งมาในลำไยเลยครับแต่ทีนี้ปัญหาคือ iOS นั่นครู iOS อาจจะเข้ามีดแบบตามลิงก์แบบนี้ไม่ได้มันจะขึ้นแบบที่ผมทำอ่ะแต่ถ้า
ผมมองว่า
Android นั้นเข้าได้
งั้น
แล้วทีนี้ยังไงถึงจะเข้าได้อะ
ถ้าของ iOS ให้ถ้าเกิด
เราต้องส่งลิงก์ เราต้องส่งลิงก์ให้ในกลุ่ม
ถ้าเข้าลิงก์ไม่ได้ก็ให้เขาเข้าทางคีย์ก็ได้ครับไอ
ใช่แต่มันอาจจะมีปัญหาสำหรับคนทั่วไปไงแต่คนทั่วไปก็ไม่เข้าอยู่แล้วอ่ะ
ก็เข้า YouTube กัน
แล้วก็เข้ามิดแล้วทำยังไงต่อ
ครูเกตก็ทำหน้าที่เอาสักบทเนื้อหาหนึ่งที่จะสอนอะขึ้นมาคือตอนนี้ครูเกตเป็นวิทยากรนั่งอยู่ตรงนั้นเลย
ครูไม่ต้องแชร์หน้าจอเลยเหรอ
ต้องแชร์ดิ
แชร์ครับแชร์ให้ครูขึ้น
ตอนนี้ครูเข้ามายัง
อ๋อโอเคโอเคเดี๋ยวยังไม่ได้เข้าร่วมยังไม่ได้เข้าร่วม
ตอนนี้ผม
โอเคยอมรับ
เดี๋ยวผมยกเลิกแชร์หน้าจอให้ โอเคเดี๋ยวยกเลิกหยุดแชร์ ทีนี้ก็จะเห็นหน้าครูเกตสองหน้าจอใช่ไหม
ก็คือจะเป็น อันนี้จะเป็นหน้าจอของ ตรงมุมนู้นแล้วก็ไออันนี้เป็นตรงนี้
อันนี้คือเสียงมันเป็นเพราะว่า
คุยไหม
เห็นไหม
เห็นไหม
ครับแล้วก็มันก็มาตึงอันนี้ไว้ ปั๊บมันก็จะขึ้นในนี้
อ๋อครูต้องตรึงไว้ด้วยใช่ไหม
ใช่ครับมันจะขึ้นในนี้
อ่าฮะ
โอเคครับพอทีนี้มันก็จะขึ้นในไลฟ์ได้แบบทีอย่างเงี้ย
ตอนนี้ครูเกตแชร์หน้าจอแล้วใช่ไหม
แชร์แล้ว
อ๋อแต่มันยังไม่เห็นมันแค่ยังไม่ได้เห็นหน้าครูเกตตรงมุมนี้ใช่ไหม
ขึ้นในไลฟ์ของไอ้ตาม
อ๋อถ้าสมมติเราอยู่ในนี้เราไม่เห็น
แชร์แล้ว
ใช่ครับ
อ๋อแต่มันยังไม่เห็นมันแค่ยังไม่ได้เห็นหน้าครูเกต
ใช่
ก็คือ
มุมนี้ใช่ไหม
ตามตัวของเด็กก็คืออาจจะให้ครูเขาเปิดกล้องในโน้ตบุ๊กด้วยก็ได้
อ๋อถ้าสมมติเราอยู่ในนี้เรา
แล้วก็ให้เด็กดูในโน้ตบุ๊ก
อ๋อครูก็เปิดเพราะปกติครูเกตมันต้องเปิดอยู่แล้วนี่ใช่ไหม
ใช่ครับก็คือนี้ต้องเปิดปกติส่วนของผมจะทางฝั่งเราจะแค่เปิดกล้อง
อันนี้เป็นเพราะว่าเสียงมันตีใช่ไหมแสดงว่าวันจริงครูก็ต้องปิดเสียงในโน้ตบุ๊กตัวนี้
อย่าปิดเลยครับเพราะมันเดี๋ยวมันจะไม่ได้ยินเสียง ถ้าเป็นไปได้ไมค์มันจะตี
อ๋อถ้าครูปิดตรงนี้ก็คือไม่ได้ยินเสียงออกโน้ตบุ๊กใช่ไหม แสดงว่าครูต้องไปคุมที่ไหนวะครูต้องไปคุมไกลๆเหรอ
ไม่ตรงนี้ได้เมื่อกี้ผมเปิดเสียง YouTube ไปเฉยๆมันเลยตี
แล้วถ้าสมมติว่าวันจริงอะ วันจริงมันต้องเปิดเอาไว้ใช่ไหมหรือว่าอ๋อเราไม่ต้องเปิดก็ได้ถูกไหม
นี่คือเปิดไมค์
อ๋อ
รู้สึกไมค์มันตี
อ๋อคือใน YouTube จะเห็นเป็นแบบนี้ครูเกตลองแชร์หน้าจอ ตอนนี้ครูเกตแชร์หน้าจอยัง
ก็แชร์แล้วอะ
เออแต่ทำไมมันขึ้นเป็นตัวนี้
เดี๋ยวผมเปลี่ยนจากไอ้วิดีโอ
แต่ไปแชร์แท็บนะไม่ใช่แชร์หน้าจอ
ถ้าคุณเอาไปวิดีโอ capture แล้วก็
อ๋อครูเกตต้องแชร์หน้าจอ
ต้องแชร์หน้าจอเหรอแชร์แท็บไม่ได้เหรอ
เพราะว่ามันอันนี้มันเลือกเป็น Windows Capture ใช่ไหม
ต้องแชร์หน้าจอใช่ไหม
ใช่ครับแชร์ทั้งหน้าจอเลย
ครับแชร์หน้าจอแชร์หน้าจอ
แสดงว่าเราจะต้องมีเครื่องลูกงั้น เป็นเครื่องใครก็ได้ที่เอาไว้สำหรับวิทยากรแล้วเราก็โหลดเป็นไฟล์ที่เขาต้องการจากอันนี้มา
เดี๋ยวผมลบ video capture ทิ้ง แล้วก็ เลือก
เดี๋ยวนะถ้าเรา
add ใหม่ แล้วก็
เห็นปะ
ตอนนี้หน้าจอมันมืดอยู่ ก็คือถ้าเป็นมุมมองในนี้เราก็จะเห็นในนี้ปกติถูกไหม นี้ก็เป็นอันนี้เกียรติใช้หน้าจอยัง นี่ไงหน้าจอภูเก็ต
เมื่อกี้เราหยุดแชร์มัน
ใช่แล้วตอนนี้แชร์
ตอนนี้แชร์แท็บแล้ว ตอนนี้แชร์แท็บแล้วนะ เอาใหม่ เอาใหม่นะ
ครับ
เครียดเลย
เสียงสะท้อน
เนี่ยเราจะแก้ไขปัญหาเสียงสะท้อนยังไงวะทีนี้
ปิดไมค์เครื่องนู้นก็ได้ปิดไมค์
แล้วเวลาแสดงว่าภูเก็ตพูดก็คือใช้ไมค์กล้องนี้เหรอ
ครับใช้ไมค์เครื่องของไมค์ฝั่งนี้เป็นหลักก็ได้ครับ
เพราะว่าถึงเวลาคือกลัวจะไม่ ไอ้นี่ไง กำลังนำเสนอโอเค ถ้าเป็นในมีตเห็น
เห็นไหมแชร์
ทีนี้ครูเกตลองเปิดเป็นสไลด์ อ๋อ เห็นอันนี้ใน YouTube Live เห็น แต่มันจะไม่ได้เห็นเป็นแบบไอ้นี่ใช่ปะ
ฮะ
เขาเรียกว่าอะไรนะ
แบบเต็มจอ
ใช่
ไอ้แบบเต็มจอมันจะสร้างแบบไม่ได้เว้นแต่ว่าเราต้อง แต่นะเดี๋ยวผมปรับลิงก์มีดแล้วก็
ไม่แล้วไอ้กล้องตัวนี้ไปไหนครับไอ้มุมจากกล้องตัวเนี้ย จริงๆมันต้องอยู่ที่มุมใช่ไหม
มุมจากกล้องนี้เราให้เราจัดมุมให้ดีครับไม่ใช่จัดมุมแล้ว
แต่ว่ามันยังไม่ขึ้น
เดี๋ยวรอกล้องครับวิดีโอ capture
เออ ต้องเป็น เนี่ยแต่ว่าใน YouTube มันไม่ขึ้นนะ มาแล้ว นี่คือมาแล้ว แต่กลายเป็นว่าจออันเนี้ยมืด
จอมืดเพราะว่าไอ้ตรงที่แคปผมเอาออกแต่ผมเปลี่ยนแท็บก็ได้ พยายามให้เปิดตัวมีดไว้อยู่อีกเบราว์เซอร์หนึ่งให้เพราะว่ามันจะได้ไม่ตีกันนะ ก็คือแบบถ้าเกิดเราเปิดเบราว์เซอร์นั้นมันจะล็อกแต่เบราว์เซอร์นั้นอย่างเดียวเลย
อ๋อ
นี่เดี๋ยวผมเข้ารูปใหม่
ภูเก็ตเราต้องตายแน่ๆ อันนี้คือพยายาม test ใน Facebook ใน YouTube
แต่เราพูดดีเลย
แต่ว่าอันนี้มันไม่ขึ้น
แท็บให้มันก็เป็น ที่ Microsoft Edge นี่มันจะขึ้นหน้านี้ เห็นไหมมันก็จะขึ้นในหน้านี้เป็นหลักแล้ว
ครับแต่ว่ามันก็จะเป็นอันนี้นะยังเป็นจอมืดอยู่เหมือนเดิม
เดี๋ยวเราก็ตูนฟังทีละแล้ว
แต่ครูเกตอันนี้ใช่ไหมครูเกตเปิดหน้าจอโชว์แล้วใช่ไหม
ใช่ใช่แชร์อยู่ไง
ช่วยแล้ว
แชร์หน้าจออยู่ไง
เอออันนี้เห็นไงท่านถ้าอันนี้คือในการประชุมมันไม่มีปัญหา
อืม
ในการประชุมนี่ก็เหมือนเวลาเด็กเรียนไงครับมันก็จะเห็นเป็นอย่างนี้ปกติอยู่แล้ว ก็จะหน้าเห็นหน้าผู้เข้าร่วมประชุมคนอื่นๆด้วย
แต่ถ้าในยูเนี่ย YouTube เห็นเลย
อ่าโอเค
delay มัน delay
มัน delay
ก็คือเป็นไปได้อย่าเปลี่ยนแท็บบ่อยก็คือเปิดแท็บหน้านี้ไปด้วย
อืม
นี่ดูทุกก็จะเห็นพอ จังหวะที่เราอยากจะเปลี่ยนแท็บก็คือหลังจากสอนเสร็จแล้วก็ได้ค่อยเราค่อยเปลี่ยนแท็บ
ยังไงครับ
ก็คือตอนนี้เราก็เปิดหน้านี้โชว์ไว้เพราะเราต้องเปิดหน้านี้ให้มันโชว์ตลอดเวลาไม่งั้นไอ ตัวโปรแกรมจะไม่โชว์หน้านี้ให้เราดู
ครับ
พอหลังจากอย่างเช่นหนึ่งพักเบรกครูก็หยุดไว้สักครู่ครูก็ออกมาปิดตรง